สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนล นะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านไร่น้องสแตมครับผมตอนนี้บรรยากาศ ยามค่ำคืนนะครับผมก็เย็นสบายนะครับผมแต่กลางวันก็จะร้อนนิดนึงครับผมวันนี้เราเลยมาทำเมนู ประเดิมจากเรียกว่าห่างหายไปนานมากครับผมเราจะมาทำเมนูนี้ครับผม ต้อนรับบรรยากาศธรรมชาติเย็นสบายนะครับของบ้านไร่ครับเมนูสเต็กครับผม pork chop นะครับผม เรียกว่าน่าทานขนาดไหนทานรับบรรยากาศนี้ครับบ้านไร่นะทุกคนดูนะครับผม ทานกับสเต็กไปครับผม อ้าวไฟดับนะครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำกันครับผม ครับผมอันนี้เป็นไฟ ยู เอฟ โอ ออโต้นะครับผม ถ้าเกิดคนอยู่ห่างก็จะดับ เพื่อประหยัดพลังงานนะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำนะครับ นี่นะครับผม อันดับแรกก็คือเนื้อหมู นะครับหมู pork chop นะครับผมนี่ เมนูวัตถุดิบหลักนะครับผมแล้วก็ตามด้วย นี่ครับผมเกลือป่นเล็กน้อยนะครับผมโรยไปนะครับผม แล้วก็ นี่นะครับผม ผงปรุงรสหมูนะครับผม นี่นะครับ ซอสหอยนางรมนิดนึงนะครับเพิ่มความหอมนะครับผมทุกคน ซีอิ๊วขาวนะครับผม และก็พริกไทยดำนะครับผมพริกไทยดำป่นนะครับผม เพิ่มความหอมนะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับผมเพิ่มความหอมอีกอย่างหนึ่งครับผมเรียกว่าเมนูนี้ นี่ครับผมน้ำมันงาทุกคน เพิ่มความหอมของ เมนูสเต็ก pork chop เรานะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการหมักนะครับผม ทิ้งไว้ ครึ่งชั่วโมงนะครับผม เมนูบ้านๆในบ้านสวนไร่น้องสแตมนะครับเราก็จะทำการขยำเลยนะครับผมมือก็ บ้านๆเลยทุกคนล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ นี่นะครับผมหมักทิ้งไว้ สามสิบนาทีนะครับผม ครับครับผมเดี๋ยวเราจะทำการย่างสเต็ก pork chop ของเราเลยนะครับผมย่างบนเตาถ่าน ถ่านไม้มะขามนะครับหอมหอมนะครับผม ย่างไฟอ่อนๆนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับนี่ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับผม สเต็ก pork chop ของเรา หมักสูตรบ้านๆนะครับผม หน้าตาน่าทานมากทุกคน สามารถดูเป็นแนวทาง ปรุงรสตาม O jO ได้นะครับผม ทำแบบว่าปรุงแบบว่าง่ายๆพิถีพิถันสไตล์ บ้านๆสูตร O jO ชาแนล นะครับผม ไม่ซ้ำใครนะทุกคน เดี๋ยวดูออกมาหน้าตาน่ารับประทานนะครับผม นี่นะครับผมย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าใจร้อนนะครับผม เราก็จะให้มันสุกหน่อยนะครับผม ถ้าจะให้ ทานแบบมีเดียมแรก็จะ ดิบเกินไปนะทุกคน เราจะให้สุกเหลืองๆน่าทานสักหน่อยนะครับผม มีเดียมแรก็จะไม่ไหวนะครับผม ไม่ใช่อะไรทุกคน ทานเนื้อหมูดิบมากก็ไม่ดีนะเดี๋ยวจะเป็น โรคหูดับ <laughs> สุกพอประมาณดีกว่านะครับผมตามสไตล์ผมนะแล้วแต่ความชื่นชอบส่วนบุคคลนะครับผม ใครชอบ สุก น้อยๆนะครับผมดิบเยอะๆแบบมีเดียมก็ ทานตามสบายนะครับผม มันเป็นการทานอิสระของเราเนาะ เราทานอะไรแล้วมีความสุขก็ทานไปนะครับผม เราก็จะรอให้ สเต็กหมู pork chop ของเราสุก เหลืองหอมน่ารับประทานนะครับ นี่ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับสเต็ก pork chop นะครับผมนี่หน้าตาก็จะ นี่ครับตกแต่งให้สวยงามนะครับผมอย่างนี้นะครับผม สองจานครับทุกคน นี่ครับหน้าตาน่าทานมากทุกคน อย่าลืมนะครับลองมาทำดูนะครับผมสเต็ก pork chop กับ O jO ชาแนล นะครับผม ที่สำคัญนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jO ชาแนล กันนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย